กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในรายการ Bank Plaza นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมหลังจากที่ผมได้ลงคลิปปั๊ม Instagram ได้ประมาณ หนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะครับผมปรากฏว่ามีคนมาดูเยอะมากๆนะครับผม ก็ผมสัญญานะครับว่าผมจะมาทำอีกก็วันนี้ก็มาถึงนะครับผม อ่าอันดับแรกผมจะ ให้ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม พูดผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เข้ามาหน้า Google เลยนะครับ อ่าครับก็กด วางลิงก์ไปนะครับผม อ่า ปั๊บมาหน้าอย่างนี้แล้วนะครับผม เอ่อมันจะให้เราใส่ username นะครับผมผมก็จะใส่ไปนะครับ อ่าอันนี้นะครับผม เป็นชื่อ ไอ จี ผมทดลองปั๊มนะครับผม ก็วางไปนะครับผม นะครับ ส่วน password นะครับ ก็ใส่ password ของผมไปนะครับผม อ่าครับ ก็รอแป๊บเดียวหน่อยนะครับผม เอาละครับพอมาอย่างนี้นะครับมันก็จะให้คุณใส่ ตามมันนะครับผมคุณก็ใส่นะครับพิมพ์ใหญ่ก็พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เล็กก็พิมพ์เล็กนะครับ ครับผม อ่าขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้เสียง เมสเสจเข้านะครับผมอ่า ก็จะเป็นอย่างนี้มานะครับผม อ่านะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีผู้ติดตามเลยนะครับผม นะครับผมยังไม่มีผู้ติดตามนะครับ อ่า ก็กดมาที่ follow ตรงนี้นะครับผมนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็กดไปปั๊บ ครับผม อ่า แล้วก็กด ตรงนี้ไปนะครับผม ก็รอมันไปนะครับผม ก็รอไปนะครับ เอาละครับพอ มันโหลดเมื่อกี้เสร็จนะครับผมมันก็จะเป็นหน้านี้ให้นะครับผม อ่าแล้วเราไปที่ Instagram มาดูนะครับ ผมจะกด refresh หนึ่งครั้งนะครับผม ครับว่า อ่าเห็นไหมครับมีผู้ติดตามสิบแปดคนแล้วนะครับผมอ่า ผู้ติดตามก็สิบแปดคนนะครับเยอะกว่าอันเดิมนะครับอันเดิมปั๊มได้ประมาณ หนึ่งถึงห้า คนหรือถึงสิบคนนะครับอันนี้ปั๊มได้ปั๊มได้ถึงสิบแปดครั้งนะครับผม นะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ